ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາເປີດຄລິບຢູ່ຕະຫຼາດດາວເຮືອງເນາະ. ຕະຫຼາດເຊົ້າ ບໍ່ໄດ້ເຊົ້າດອກພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາກໍ 9 ໂມງແລ້ວເນາະ. ຊິມາຊື້ປາໄປກ້ອຍກິນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງກິນຂ້າງເຮືອນຂ້າງຊານ ເພາະວ່າປົກກະຕິບ່າວສະກົນມາປາກເຊຫັ້ນ ມັກຊື້ປາເມືອໃຫ້ແມ່ກິນເນາະ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນມັກກິນປາກິນຫຍັງຫັ້ນນະ ມັກກິນກ້ອຍປາຂອງປາຫຍັງເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຊິມີຫຼືບໍ່ເນາະ. ບ່າວສະກົນກໍເຈັບຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນສວຍແລ້ວນະ ຈັກຊິມີຄົນມາຂາຍຫຼືບໍ່. ເຂົາເຈົ້າກໍເປີດເພງເລີຍຢູ່ເນາະ. ຄົນຂາຍເຄື່ອງຫຼາຍໆ. ຫາເລາະຊື້ປາກ່ອນ ຈັ່ງຊື້ຜັກເນາະ. ປາ ຊື້ຈັກ 4-5 ໂລ ແລ້ວໄປກ້ອຍກິນ. ໂລເທົ່າໃດນີ້?
80 ບາດ ຕົວນີ້ 90 ມັນຕົວໃຫຍ່ຍັງຕົວດຽວ.
ຕິດໃຫ້ແດ່ເບິ່ງຫາ.
ດຽວ.
ກິໂລໜຶ່ງເນາະ 80 ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ປາອີຫຍັງຕົວນີ້?
ປາສອຍດຳຝົນ.
ເອົາເລີຍ. ບັນຍາກາດຢູ່ຕະຫຼາດກໍເງຍໆແນ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖົງໃຫຍ່ບໍ່ມີບໍ່? ຄົນຫຼາຍໆ ເພາະວ່າມັນເປັນຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຜູ້ໃດກໍມາຊື້ຂອງກິນ ໄປກິນຕອນເຊົ້າຕອນຫຍັງ. ດຽວວ່າສະກົນເລາະຊື້ຜັກກ່ອນເນາະ. ຊື້ໝາກກ້ຽງໄປຝາກຫຼານກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຖມຂ້ອຍເດີແມ່ຄ້າເດີ.
ໂດຍ ຈັບຂຶ້ນມາແດ່ລະບ່າວ ໄປກະລາງພຸ້ນນະ.
ເຕັ້ນໄປແລ້ວເນາະ.
ໜ້ອຍນີ້ວ່າ ໃຫຍ່ 25 ລະ ອັນຕື່ມໃຫ້ເລີຍ 25 ຫວານແຊບ ມີ 20,000 ມີແຮງຫວານ ຊິມກໍໄດ້ອະ.
ໝາກກະທັນຈະໄດ້ຂາຍຈັ່ງໃດ?
ພັນ 13 2 ໂລ 25.
ເອົາ 30,000 ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຮະ?
ເອົາ 30,000 ກໍໄດ້.
30,000 ກໍໄດ້ 30,000 ກໍຂາຍ.
ขอเงินพี่น้องเอ้ยบ่าวสกลมีก็ยังหายไป ขอให้เงินจะได้บ่อ่ะ เพิ่งค่ากระทัน มากระทัน10,000ตอนนี้20,000
โดยเป็น30
โอ้ย
ไหนได้อายเอ้ย
ไป
เอาเงินพอ
<coughs> ใจ พอก็เป็นได้ผู้หนึ่งก็มานำกันเด้อนะพี่น้องเอ้ยแบบ พวกมักคอ เขาหายซ้ำเขาหายได้เนาะ ตอนนี้ก็เดินทางออกมาจากตลาดนะเพียงเนาะแบะซื้อเครื่องซื้อของโอ้เบิดหลายพี่น้องเอ้ย ที่3-4 แสน ขนมให้ร้านก็แบะซื้ออยู่ปะท้อ เขาก็ซื้อแต่ผักหอมป่นเนาะพี่น้องเนาะกับปลาแล้วก็บักนาว พวกผักสะดอกสลัดอยู่สวนเขาเองก็มี อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันเพื่อนเนาะว่าแม่เป็นเสร็จเมนูหยังก็นาซีก้อยกับต้มมันนั่นแหละเพราะว่า แม่เป็นมากินพวกก้อยปลาก้อยหยังนะแบบ เอิ้นคนข้างเฮือนข้างซ่านมากินนำกันมันจังแซ่บพี่น้อง พอกันอยู่เพื่อนเด้อ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดเพื่อนแล้ว ร้านเขาอยู่ ใช้ได้เล็กหน่อยนะ
มากินขนมปังคนมาเลยยังไม่ได้
มาเร็วง่ายเด้อ มา ซื้อปลามาก่อยกินเพชร พอดีให้ปลาเบงขูดร่มหายเป็นมิตรนี่ คอยนี่แหละ ไม่ยังเลยเนี่ยเลย สบายดีป่ะเรื่องอะไร
สวัสดีป่าลูก
นี่ครับซื้อขนมมาให้เพื่อนพี่น้องอยู่ปตท.โพนภูเขาเนาะ โอ้ขึ้นหล่อเธอ
อะไร
อืม มันขนมหลายเด้อ
ก็ ขนมอะไรแต่ว่า
นี่
ว้าว
โก้แก่นี่แซ่บทง17,000
เนื้อตัวนี้
ปลาตัวละแสน ก้อยกินเพื่อนไง กินก้อยปลา เอาละพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เพิ่นเฮ็ดก้อยปลาให้กิน เอิ้นบ่ท่งมานำ เพิ่นไปแล้วบ่
ให้แม่บ่จัน
ฮะ ไอ้ตันนี่ ไอ้ตันลาวใหญ่ ลาวไขก็เป็น
อาบ บ่ทันอาบ
ไอ้ตันไขได้แม่ เจ้าใหญ่ ไขเบิ่งน่ะ ไปกินเอาข้าวล่ะ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก แม่บ่เจ็บดอกเว้ย
ตอนนี้ก็คั่วเรียบร้อยเนาะ ปีบ่มีบ่ ปะทงเฮือนจ้ะ
บ่ ไปหาเบิ่งมือกกมันมีบ่จักอย่าง
ยังคือบ่ค้างหม้อต้มหม้อเต็ม แม่นเนาะ ต้มใส่นี่เนาะ เป็นมดแดงนี่เนาะ เสีย เฮาซื้อแต่ผักหอมป่นมากับบักนาว การเฮาก็เก็บเอาสวนนะผัก พอกินอยู่นี่เนาะ โตละแสนพุ้นนะ
แสนโลดแล้ว อันเรื่อยๆ ขีดไป ขีดหนึ่งสองขีดก็เอาแล้ว บัดนี้แสนปลาย
บักนาวก็หกหน่วย 10 พัน หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ หม้อต้มเนาะ หอม อีแม่เฮ็ดมื้อนั้นบ่แซ่บ บ่เฮ็ดมันจั่งแซ่บ
เพิ่นว่ามันคาว เพิ่นว่า มีแต่บ่ละอันนั้นเกลือก่อน ปลาแล้วมันก็คาวอยู่แล้ว
บ่าวสกลก็เจ็บคอนี่พี่น้องเนาะ เปลี่ยนอากาศบุบไปบุบมาเนาะ
มีแต่บ่แม่นไข้
บ่แม่นไข้ มีแต่แม่มัน เอาแม่มันมาให้น้อยอ่ะ อะไร
ใส่ได้ก็สมนะ
บ่ได้ บ่ได้ใส่ได้ จะใส่เลย
แต่เฮาสิเอาหยังใส่
ขันมะนาวเรียบร้อยเนาะ ขาวโซอยู่ บ่ได้เศร้า ข้าวคั่ว บักพริก ซีอิ๊วขาว มาขันบักนาว น้ำต้มมาเลย ต้มหมด ใส่มดแดง บ่ส้มบ่นี่
ส้มบ่
ได้
พูดเอาบ่
ว่า เดี๋ยวนี่
เออ นั่นแน่ เพื่อเราสิมา
เพื่อเราสิอวย
อันนั้น แป๊บก่อน
ใส่ด้วยก่อน หาเอาน้ำใหม่ก่อน
อันนี้น้ำ อ๋อ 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 โลด
ได้หลดเนาะ
เออ ใส่แล้วข้าวคั่วฮะ
ข้าวคั่วบัดนี้
ເອົາໄປໃສ່ເລີຍບໍ່?
ບໍ່
ເຮັດຈັ່ງໃດລະ?
ຂ້ອຍເອົາໃສ່ເລີຍ.
ຖິ້ມບໍ່ນີ້? ຖິ້ມ ຫົວເຈົ້າຈະໃສ່ ລົງໄປໃສ່ຊະລະ ເອົາໄປຖິ້ມຊະເດີ ເບິ່ງນີ້ເດີ. ມັນຍັງເລີຍ ສະຫວັນ ຂ້າຄົນສະຫວັນ ເຮີ້ຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ແລ້ວ ໃສ່ອີ່ພໍ່ໄດ້ແມ່
ຕີໄປມາ ແລ້ວກິນຍາງມາກິນນະ
ກ້ອຍປາ
ກິນເນາະ ກະຢາກ
ຄິງມາແມ່ ຄິງ
ກິນເຂົ້າເດີຫຼ້າ
ມາ ຄິງມາ
ກິນເຂົ້າເດີຫຼ້າ ຢ່າໃຫ້ເອີ້ນຄິງເຂົາວ່າ.
ໄປລະ
ບໍ່ກິນບໍ່ທັນ
ບໍ່ກິນໄດ້ອີຂີງ
ກິນ ກິນ ກິນ
ກິນ ກິນລົງບໍ່ໄດ້ເດີບາດນີ້.
ມາເດີພໍ່ເຖົ້າ ມາເດີ ຍັງຍ່າງບໍ່ທັນຮອດ.
ເຂົ້ານີ້ຄືໜຽວ.
ເອີ ຢູ່
ພໍ່ເຖົ້າລາວໜຶ້ງມື້ເຊົ້ານີ້ ເອົາຕັງມາໃສ່ໜ້າເມືອງນີ້.
ອໍ ຢູ່ເອົາກໍໄດ້ກ່ອນ ກິນໄໝ ອໍ
ຈັບແນວເຂົາຮະ
ກຸຈີ
ຜັກຫຍັງ
ນັ່ງກິນເອົາໄປ
ມື້ນີ້ເຮັດວ່າຮ້ານຄ້າຮ້ານຈັບ
ຂອງວ່າ
ໂອ້ ລົມລະບາດ
ມັນໃຊ່ບໍ່ກິນບໍ່?
ມາທີ່ໄດ້ແຄ່ບໍ່ກິນບໍ່?
ເລີຍຈະມາ ມາ ມາ
ເອົາໄປມັນໜຶ່ງສ່ວນໄປວາງຫັ້ນ
ທຳລູກ
ເອີ ເອົາໄປວາງຫັ້ນ.
ແຊບດີເລີຍ. ປາກອບ
ກິນດີໆ ເຮົາກິນດີກັບປາກໃສ່
ໄປຊື້ໂຕໃຫຍ່ມັນມີໃຫຍ່ສຸດ.
ເອົາມາກິນ ມາທີ່ໃຫ້ໄຂ່ເອີຍ ເຂົາທີ່ໜຽວ
ພໍ່ເຖົ້າລູກເຂົາ ລາວເອົາເຂົ້າເຢັນໃສ່
ນີ້ຂອງຮະ ວ່າຈະໃຫ້ມັນໜຽວ
ເອົາໜຶ່ງເຫິງ ໃສ່ອີບີ ອີດຳ
ທີ່ໃດ ອີບີຕົວມານີ້
ກໍອີດຳມັນຈັກໄປ
ອີພໍ່ຈົ່ງມາ ຈົ່ງມາ
ເອີ ນຶກມາແລ້ວກໍພັດເຫືອກ ນີ້
ຍັງບໍ່ເອີ້ນນະບັດນີ້ ຈະເຫິງຜົມພໍດີ ແຕ່ວ່າຍັງຈ່ອຍບໍ່ໄອ້ພວກ
ແມ່ນກວ່າ
ເພິ່ນມາ
ງາມນະ
ມີປະຈານທີ່ມຶງຢາກຊື້ຕອນອອກນີ້ ເອົາຈານໃຫ້ວິມາປຸງ ກໍກິນດິບທຸກຄົນ.
ແມ່ຈະໄປກິນບໍ່?
ແມ່ນີ້
ບໍ່ໃຊ່ເລີຍ.
ເອີ ເຮົາຊື້ຊັ້ນບໍ່ໃຫ້ນະ ຈະพูดนั่น
ນີ້ຕາມເລື່ອງມັນແຫຼະ ໜັງລະ
ຫ້ອງພໍ່ເຖົ້າ
ໜ້າແຕກເດີ ເອີ ຈະຫອນຍັງໜາວ.
ຂອງຄົນຜິວຫາ
ຜິວແຫ້ງເນາະ.
ໃສ່ຕົວ
ແຕ່ເກີດແຄ່ ກິນໄດ້
ອາຈານນັ້ນເພື່ອນ
ເຂົາໄດ້ຫຼາຍດ້ວຍ ກິນເຂົາຫຼາຍນີ້ ໃຫ້ມັນສຸດ
ເຂົາ ອ້າຍ ມາກິນບໍ່ອ້າຍ ມາກິນເຂົ້າໄວ້.
ผักไหมเว้ย
ผักไหมมันจะบอกว่าเกลือต้นมา
มาเด้อ พ่อเฒ่าไซบ่ทันเกลือผักไหมเด้อ
บ่กิน บ่กิน ง่ายจบ
บี มึงเห็นหอดใส่บี มันจะใส่
บ้านเฮาเรื่องของบ่บ้านเฮาบ้าน โอ้
เอ้ย จำยอง
ปีนี้มีบุญบ้านนะพี่น้องเอ้ย บุญส่งเฮือก็มี บุญส่งเฮือแล้วไปแล้ว
บุญบั้งไฟ ไปเอาหาบุญ
ไปแล้วครับ
บุญบั้งไฟมีบ่ 3-5 ปีพุ้นนะ
เดี๋ยวเอาเรื่องกันปีนี้ เดี๋ยวบุญบั้งไฟ
ทั้งบุญบั้งไฟ ทั้งส่งเฮือเนาะมื้อนี้ ปีเนาะ
มันที่เท่าไหร่บุญบ้าน ที่ 5 เดือน 3 บ่ เอาเด้อ
มาม่วนซื้อนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เสียอาหารแล้วก่อน
เสียอาหาร ผมมักเสียอาหารนะ
มักแล้วก่อน เมาบ่เมาของเธอเลย
ก่อนวงเวียนแพงนะ
ให้เมาก่อนเนาะ กูจะ พวกเอา พวกมีลูกน้อยยันเมาก่อนเลยเนาะ
เออ ชุดใช้ชุดมันเด้อพวกนะ
เออ ว่าสิไปย่าน ก่อนย่างข่อยฟังนำเรื่องข่อยก็ไปแล้วข่อย
ไปแล้วเนาะ
ไปโดนหน้าข่อยก็ป้าลูกให้ โอ้ เมื่อลูกนอน
คือสิเมาหลายแล้วเฮ้ย
บ่มากินข้าวก่อน
เฮ้ย จะสอบมากันเฮ้ยบ่
ระวังตามกล่องว่าเด้อน้องอันเด้อ
ไปเอิ้นพ่อเฒ่า ไปลูก ไปเอิ้นพ่อเฒ่าเด้อ ไปหามาแต่ไสเสื้ออันแห้งน่ะบ่
เฮ็ดมาบ่กินข้าว
กินเบิด
หัวเท่าไหร่จะสั่ง
ไปมากแล้ว เป็นลูกติดเขา
เออ ง่ายมาก ข้าวแห้ง ง่ายมากกินข้าวดอก ชนบทบ้านนอกนี่มักข้าวแห้งจุด
ข้าวนี่
เออ บ่ต้องใส่เลย
ไปนำเอาเด้อ เราหอดใส่แต่พ่อเฒ่าฮะ ได้ยินอยู่บ่ดี
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าว
หากบ่เห็นในอู่เขาส่องบ่เห็นอู่
เพราะว่าเอิ้นนำไว้จะซอยพุ่นนะ
ก็แม่น เพื่อเรามา
เพื่อเรามา
อาสา
ช่วงมันได้มากินแกงหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เขาบ่งเนาะ แต่ว่าหมกบัวไปซื้อบัว
ไปเปิดดู เอ้า พ่อเฒ่ามาเด้อ พ่อเฒ่าเอ้ย
มาหน่อยไปลูก
เลิกข่าวลูก ไม่ปล่อยแม่กินบ่
โทรหาบ่าวน้อยก็บ่ได้ สงสัยบ่มีเน็ต ยัดบ่ได้สาก
ซื้อผ้านะ
มีผ้าดาวเรื่องนี้ว่า
ลูกดาวของผม
เดี๋ยวต้องใส่อาบน้ำเขาอะไรใส่หน่อย ที่นั่งก่อน แล้วเป็นคนเห็ด
อยู่ข้างใน
คนเฮ็ด
หัวใหญ่ขึ้นเลย
ยังบ่ได้ก็ไม่เกี่ยว
ໄປໝົດເລີຍ.
ໄປເຊົ້ານີ້ ນັ້ນແຫຼະເທື່ອແລ້ວລູກ 6 ໂມງ ມາຕື່ນແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າ ແຕ່ງໂຕ.
ຕື່ນມາແລ້ວກໍໄປເບິ່ງກັບໄກ່ກັບເປັດ.
ໄກ່ລະລາຍນີ້ ແລ້ວນີ້ລາຄາຄິດຊະ
ແລ້ວກໍນັບ
ລາຄາຄິດໄວ້ດີເນາະ.
ເອົາລົດຜູ້ສາວເອົາ
ມັນຈະຊື້ມາເພີ່ມບໍ່?
ຮອດພໍ່ໃຫຍ່ເອີ້ນແລ້ວນະ ຈະສັກແລ້ວກໍບອກວ່າເອີ້ນຈະເຫິງ.
ຫາກໍຮອດ
ເກືອເປັດເກືອໄກ່ນະ.
ກິນ ໝູ ມັນຈະເຂົ້າເພິ່ນຊິມາເກືອເປັດບໍ່? ເອົາຫຍັງວ່າຕັກກິນຫວາຍ
ໝົດແລ້ວ.
ຫວາຍ ໝົດແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕັກ
ໄປໂລດແຫຼະ.
ແຈ່ວຢູ່ໃສບໍ່ ຄືວ່າເຮັດແຈ່ວ
ໄປວ່າ
ເຈົ້າ
ໄປວ່າຂໍເຮັດແຈ່ວ.
ແຈ່ວກິນ
ເມືອເຮັດ
ໃຫ້ຕື່ນຈັບຜູ້ຈັບຜູ້ຕື່ນ
ສີມັນ ມີແຕ່ສີຟ້າ
ເຂົາກໍເລົ່າ
ເນີ້ຍ ກໍຍັງບ່າວໄດ້ເອົາ
ລູກໄປແລ້ວກໍໄປເກືອເປັດຢູ່ໂຕະ ໄປໄປພໍ່ໝູ
ບອກວ່າມາກິນເຂົ້າ ເຂົ້ານີ້ກໍໄດ້ ມາແລ້ວບໍ່ລະ? ຫາແບ່ງທີ່ບ້ານຫານີ້
ເອົາໄປເນາະ
ບໍ່ບົດຫรອກ ແງງໆ
ດຽວຂໍຕົວກິນເຂົ້າກ່ອນ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ
ແຊບຫຼາຍ ກ້ອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັບຕົວນ້ອຍໃຫ້ລາວ ເລື່ອງມັນກິນເປັນໄດ້ເລີຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍກິນຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບກິນຫຼາຍຄົນຍາດກັນເນາະ ແບບຍາດກັນຕົວໆແຕດໆກິນ. ກະຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊື້ປາມາກ້ອຍໃຫ້ປ້າກິນເນາະ ປ້າເພິ່ນເຮັດກິນ. ຂອບອົກຂອບໃຈເດີທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ. ພົບກັນ EP ໜ້າເດີ ບາຍບາຍ. ແມ່ນຫຍັງ?